ตัวเครื่องคิดเลขถูกออกแบบให้มีฝาสไลด์เปิดปิด มีตัวปุ่มกดเป็นพลาสติก โดยทำช่องว่างระหว่างปุ่มที่ไม่ชิดกันเกินไป ทำให้กดง่ายลดความผิดพลาดในการกดคำนวณตัวเลขได้ อีกทั้งยังมีฟังก์ชันในการคำนวณทั้งหมด สี่ร้อยสิบเจ็ด ฟังก์ชันรองรับการคำนวณเลขขั้นสูงอย่างตรีโกณมิติ เมทริกซ์ สถิติ เวกเตอร์ ไฮเปอร์โบลา อินทิเกรชัน หรือการคำนวณดิฟเฟอเรนเชียล เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการแปลงค่าเมตริกและค่าคงที่ทางวิทยาศาสตร์ รวมไปถึงการคำนวณเลขฐาน สิบหก ฐาน แปด และฐาน สอง จึงช่วยเรื่องการคำนวณง่ายขึ้น ลดความยากลำบากให้ผู้ที่อยู่สายทางวิทยาศาสตร์หรือสายงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขคณิตศาสตร์ได้อย่างแท้จริง คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด